สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง เอ็มท่ากระบาก Channel นะครับผม
ดีดีคะรู้สึกยังไงกับลูกน้องบ้างคะวันนี้
ครับวันนี้ผมก็มาส่อง พระเหรียญนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เป็นเหรียญสวยๆคมๆนะครับ ก็ คิดว่าคงจะเป็นเหรียญแท้นะครับ ไม่น่าจะมาปลอมนะครับ เพราะเนื่องจากก็ว่าเป็น พระใหม่นะครับ ปี สองห้าห้าห้า นะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ พระใหม่นะปี สองห้าห้าห้า นะครับผม ว่าโทรศัพท์ซูมขนาดนี้ก็ไม่ต้องไม่น่าจะต้องได้ใช้กล้องส่องนะครับผม มาดูจากสภาพ โหนะครับผม ไม่เก๊แน่นอนครับ เพราะเป็นเหรียญพระใหม่นะครับผม เมื่อปีห้าห้านะครับ ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เรียกว่าพิมพ์นี่ ละเอียดมายิบเลยนะครับผม เนื้อเหรียญผิวสวยๆตึงๆ ก็จะมีตำหนินะครับผม เนื่องจากว่าที่ผมก็ถอดมาจากจากกรอบนะครับ ก็เป็นรอย สนิมกินนิดหน่อยนะครับ น้ำเข้าตรงนี้นะครับ เสียตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ มีตำหนินะครับ นี่ครับเป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่สวยครับ ที่ผมเก็บไว้นะ มีแผลตำหนินิดนึงนะครับเนี่ย สนิมนะครับ ออกไหมครับนี่ อันนี้เอาเอาเล็บอ่อนๆขูดเบาๆนะครับ ขูดเลยนะขูดเลยฮะ ขูดเบาๆไม่ออกนะฮะ
ผมเพิ่งมาไหว้ท่านมาเองนะเนี่ย อันนี้ไม่ทันแล้วท่านท่านสองสี่แปดเจ็ด สองสี่เก้าสี่
เหรียญไม่มีโก่งไม่มีบวมนะครับ เหรียญแท้ๆจะ ทำนิ่งๆตรงๆอย่างนี้นะครับ
องค์นี้เท่าไหร่พี่ อ ก็สวยกว่าเท่าไหร่
โอ้เขาก็ห่วงแท้อยู่นะฮะ เนื้อเดียวกันกับตัวเหรียญเลยนะครับผม
พี่เอาอยากได้อยากได้เท่าไหร่ ตรงนี้ไม่เกินสองหมื่นแล้ว
ราคาก็ไม่เกินสองหมื่นนะครับ
ไม่ไหว ต้องไม่เกินสองหมื่น
อ๋อ พอดีเสียง
แต่ส่วนเหรียญนี้เป็นทอง
เสียงเซียนบอยเข้ามานะครับ
ได้ได้แค่ราคาทองไม่มีคนเล่น
มีคนเล่นไหมครับเหรียญนี้ ไม่เล่นก็เก็บนะครับผม
ผมว่าอันนี้น่าจะ สามหมื่นกว่าบาทแล้วสองหมื่นกว่าสามหมื่นแล้วมั้ง
อืม ใช่ครับผมถ้าใช่ก็รีบปล่อยเลยครับ
ไม่มีคนเล่นนะแต่ที่เทียนเต็มเลย
<laughs>
ไม่แพงอาจจะหลวงพ่อรุ่นสองก็ตอนหลังตกหมดเลย
ตกครับ
อยู่ที่สภาวะจากสามหมื่นขึ้นมาไอจากสามร้อยขึ้นไปสามหมื่นสามหมื่นลงมาหมื่นกว่าสองหมื่นก็ถือว่าโอเคนะ
ข้างหลังเป็น
เขาเช่าออกจากวัดสาม
ครุฑ
ใช่ครับ องค์นี้หมื่นแปดได้ไหมอ่ะ
มือสั่นนะฮะ
วันวัน หมื่นแปดได้ไหมฮะ ไม่จะไปขายไงเลยเพราะวัน เขียนทั้งนั้นเลย ไม่ถึงบาท เท่าไหร่วะสิบสี่
โอเคครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่
สิบสี่ตัง
เอามารีวิว ส่องให้ชมกันนะครับ กับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืด
นี่สามหมื่นกว่าบาท
ปีสองห้าห้าห้านะครับผม
อ่ะคู่นี้ห้าหมื่นห้าเอา
สวยครับเหรียญนี้คมครับ เหรียญแท้ครับ พระแท้ครับ มันจะ
นี่ครับน้อง
เนี่ยฮะ
ไม่ไหว
คมไปหมดเลยนะครับผม
นะห้าหมื่นห้าอ่ะโซ่แจกเลย แจกตรงนี้เอาตรงนี้
โอเค ขอบคุณที่ติดตาม
แต่หลอมอย่างเดียวแต่
รับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์
คนเล่น
กด Subscribe ด้วยนะครับ
ผมไปสร้างพระไงแต่ก็หลอม
ของช่อง เอ็มท่ากระบาก Channel นะครับผม
แต่ทองไปไหน
ก็เป็น นักสะสมพระบ้านๆนะครับผม
อืม
ก็มีเหรียญอะไรสวยๆก็จะมา รีวิวให้ดูให้ชมนะครับผม ใครที่
มันหมดเร็วนะอย่างนี้สิบห้านะ
สนใจนะครับผมให้ราคาดีผมก็
แถวยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ขายนะครับผม
เรียนแบบ
แต่ถ้าไม่มีราคาก็เก็บไว้ครับผม
เขาเริ่มจะฉีกรอบเลย
ให้ลูกให้หลานไปนะครับ ครับผมก็ สำหรับ อี พี นี้กับหลวงปู่ทวดนี่ก็
หลังแม่กลอง
จะ
หลังเร็ว
รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
ห้าหมื่นห้าห้าหมื่นเท่าไหร่